สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวหลายคนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ภาคเหนือ เรื่องแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่ค่ะ ขนาด 4.5 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง รู้สึกสั่นยังไปหลายจังหวัดเลย
ใช่ครับ เป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจเยอะทีเดียว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากรายงานของไทยรัฐนะครับ ซึ่งเขาให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างดี แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องระบบแจ้งเตือนภัยเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนจะช้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ นั่นเลยค่ะ เป้าหมายวันนี้เราเลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นยังไง มีผลกระทบอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญคือระบบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast หรือ CBS ที่เรามีเนี่ย ในสถานการณ์จริง ๆ แบบนี้มันทำงานเป็นยังไงกันแน่ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เหตุการณ์หลักๆ นี่คือเกิดตอนบ่าย2โมง7นาทีของวันที่ 2 มิถุนา
ครับผม ขนาด 4.5
ใช่ค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตอแม่ปังอพร้าวที่เชียงใหม่ แล้วที่น่าสนใจคือความลึกแค่กิโลเมตรเดียวเองนะคะ
1 กิโลเมตรนี่ถือว่าตื้นมากนะครับ ตื้นจริง ๆ ซึ่งพอตื้นแบบเนี้ยผลก็คือ แรงสั่นสะเทือนบนผิวดินมันจะรู้สึกได้รุนแรงกว่าแผ่นดินไหวที่ลึกๆอะครับ แม้ว่าขนาดจะเท่ากันก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนสาเหตุก็คือการขยับตัวของกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทาครับ
รอยเลื่อนแม่ทา
ใช่ครับ เป็นเหมือนรอยแตกใหญ่ ๆ ใต้ดินแถวเชียงใหม่ลำพูน พอมันเคลื่อนตัวก็ปล่อยพลังงานออกมาเป็นแผ่นดินไหว ตัวรอยเลื่อนนี้ก็ยาวประมาณ 55 กิโลเมตรได้ครับ
โหยาวเหมือนกันนะคะ แล้วด้วยความที่มันตื้นแล้วก็ขนาด 4.5 เนี่ย แรงสั่นสะเทือนก็เลยรู้สึกได้กว้างเลยสิคะ
กว้างครับ รายงานบอกว่ารู้สึกได้ถึง 4 จังหวัดเลยนะ มีเชียงใหม่ พะเยา ลำปาง แล้วก็แม่ฮ่องสอน
อือหือ
ส่วนในเชียงใหม่เองนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ หลายอำเภอเลย พร้าว ฝาง ชัยปราการ แม่แตง เชียงดาว แม่ริม หรือแม้แต่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็รู้สึกได้
ค่ะ แล้วเหมือนจะมีแผ่นดินไหวนำก่อนหน้านั้นด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีฟอร์ช็อกก่อนหน้าไม่กี่ชั่วโมง ตอนประมาณ 11โมงครึ่งกว่าๆของวันเดียวกันนั่นแหละครับ เกิดที่อำเภอแม่แตงขนาดเล็กกว่าหน่อย คือ 1.7 แต่ลึกกว่านิดหนึ่งที่ 3 กิโลเมตร
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วเรื่องความเสียหายล่ะคะ มีรายงานอะไรบ้างไหมคะ
ก็ข้อมูลณตอนนั้นนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆ คือยังไม่มีรายงานคนเจ็บหรือเสียชีวิตเลย
ค่ะ ดีจัง
พวกโครงสร้างสำคัญๆ อย่างน้ำ ไฟฟ้า สนามบิน ระบบขนส่งหรือเขื่อนใหญ่ๆ 2 แห่งแถวนั้น เขื่อนแม่งัดเอ็ด กับเขื่อนแม่กวงเนี่ย เขาก็ตรวจสอบกันแล้วครับ ไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ฟังดูเรื่องความเสียหายทางกายภาพอาจจะไม่เยอะ แต่กลายเป็นว่ามีอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันมากแทน
ใช่เลยครับ
คือเรื่องระบบแจ้งเตือนภัยนี่เองใช่ไหมคะ
ประเด็นนี้เลยครับ ระบบที่ว่าก็คือ Cell Broadcast System หรือ CBS ของตปภ
ค่ะ
คือระบบนี้ปกติมันจะส่งข้อความเตือนภัยฉุกเฉินตรงไปที่เสาสัญญาณมือถือในพื้นที่เป้าหมายเลย ทำให้ส่งข้อความถึงคนเยอะๆ ในพื้นที่เสี่ยงได้เร็ว โดยที่ไม่ต้องรู้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
แล้วครั้งนี้ระบบ CBS ทำงานยังไงคะ ผลเป็นยังไงบ้าง
จากรายงานนะครับ ระบบส่งข้อความแจ้งเตือนแผ่นดินไหวออกมาตอนบ่าย2โมง22 นาทีครับ
บ่าย2โมง22 นาที
ครับผม
คือแผ่นดินไหวมันเกิดตอนบ่าย2โมง7นาทีแปลว่ามันแจ้งเตือนหลังจากเกิดเหตุไปแล้ว
ใช่ครับ
14 นาทีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ 14 นาทีหลังเกิดเหตุ นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้คนในโซเชียลออกมาวิจารณ์กันเยอะมาก ว่าทำไมมันช้าขนาดนี้ คือแบบว่าแผ่นดินมันไหวจบไปแล้ว คนเขารู้สึกกันไปหมดแล้ว แต่ข้อความเตือนเพิ่งจะเข้ามือถือ
อืความกังวลหลักๆ ของคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องความทันท่วงทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงกว่านี้มากๆล่ะ หรือเป็นสถานการณ์ที่ต้องรีบหนีรีบหาที่หลบภัยจริง ๆ การที่ข้อมูลมันมาช้าไป 14 นาทีเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบเยอะกว่านี้มาก อาจจะหมายถึงความปลอดภัยในชีวิตเลยก็ได้
ค่ะ
มีคนเล่าในโซเชียลด้วยนะครับ แบบว่านั่งๆอยู่ในร้านกาแฟแล้วอยู่ดีๆ มือถือทุกคนในร้านก็ดังพร้อมกันหมดเลย จากสัญญาณเตือน CBS ที่เพิ่งมาถึงเนี่ยแหละ
โห นึกภาพออกเลยค่ะ คงตกใจปนงงๆกันไปนะคะ
ครับ ก็คงประมาณนั้นเลย
พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องประสิทธิภาพของระบบเตือนภัยกันจริงจังเลยนะคะ มันมีความท้าทายอะไรบ้างคะที่เราควรจะพิจารณาจากเหตุการณ์นี้
ใช่ครับ เรื่องนี้นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อะไรคือความท้าทายจริง ๆ ของการพัฒนาระบบเตือนภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะพวกที่เกิดเร็วๆ กระทันหันแบบแผ่นดินไหวเนี่ย ให้มันสามารถเตือนได้แบบทันท่วงทีจริง ๆ ไม่ใช่เตือนหลังเหตุการณ์จบไปแล้ว
ค่ะ การประมวลผล การตัดสินใจส่งสัญญาณอาจจะต้องใช้เวลา แต่จะทำยังไงให้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับ กระบวนการตรงนั้นทั้งทางเทคนิค ทั้งการตัดสินใจ มันต้องใช้เวลา แต่จะลดเวลาตรงนั้นลงได้ยังไงบ้าง ภายใต้ข้อจำกัดที่มี แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ในยุคที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีเยอะมากๆแบบนี้ การเตรียมพร้อมส่วนตัวของเราเองล่ะ ความรู้ความเข้าใจว่าถ้าเกิดภัยต้องทำยังไง ควบคู่ไปกับการรอข้อมูลจากระบบทางการเนี่ย มันควรจะมีความสำคัญแค่ไหน เราควรจะเน้นพัฒนาตัวเองให้พร้อม หรือฝากความหวังไว้กับระบบอย่างเดียว หรือต้องหาสมดุลยังไง
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วความปลอดภัยของตัวเราเองก็สำคัญที่สุดนะคะ
ใช่เลยครับ นี่เป็นเรื่องที่เราทุกคนอาจจะต้องลองกลับไปทบทวนกันดู เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างครับ